วันนี้ก็เลือกเรียกว่าเล่น rebound สั้นๆนะครับเป็นตัว HANA ก็ตามตลาดต่างประเทศหรือว่ากลุ่ม tech เช้านี้ที่เรียกว่ามีฟื้นตัวขึ้นมาหน่อยนะฮะแล้วก็ราคาหุ้นHANA เนี่ย เรียกว่าลงมาจนทำให้ PE เนี่ยค่อนข้างถูกแล้วเนาะพี่ต่ายถ้าดู PE ปีนี้เนี่ย17 PE ปีหน้าเนี่ยอยู่ที่15เท่าแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้เชื่อว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็น่าจะ rebound กลับมากันนะคะ แล้วก็เมื่อวานค่ะ HANA ก็เป็นตัวที่ลงแรงที่สุดเลยค่ะ ลงไปลบ 7-8% เลยนะคะ ในขณะที่ภาพการฟื้นตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวของผลประกอบการตั้งแต่ในไตรมาส 2 เป็นต้นไป อาจจะยังไม่ได้ตื่นเต้นหวือหวา แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะทำได้ดีขึ้นนะคะ จาก demand ของตัว Consumer Electronics ที่กลับมารวมถึงตัว SiC ด้วยนะคะ ที่เป็นสินค้าใหม่ของ HANA แล้วก็เพิ่งมีการเติมในเรื่องของลายการผลิตนะคะ ก็น่าจะเริ่มทยอยเข้ามาในช่วงในไตรมาส 3 เป็นต้นไป เพราะนั้นหลาย ๆ ปัจจัยค่ะก็ support HANA อยู่นะคะ ในแง่ของระยะสั้นเองเนี่ยกำไร Q2 เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะฟื้นตัวได้ดี Q on Q ค่ะตอนนี้แต่ทำไว้ 485 ล้านกำไรนะคะ โต Q on Q เนี่ย 55% ค่ะ แต่ว่า year on year เนี่ยยังติดลบอยู่เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เพราะว่าฐานเขาค่อนข้างสูงนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยก็คือผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วค่ะ แล้วเราก็เห็นการฟื้นตัว Q4 มา Q1 ต่อเนื่องมา Q2 แล้วก็ครึ่งปีหลังอย่างที่บอกไปนะว่าน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้สดใสมากขึ้นนะคะ เราเริ่มเห็นยอดขายมือถือของค่ายต่างๆ รวมถึงตัวคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับคอน sumer เนี่ยขยับขึ้นได้ดีนะคะ AI เนี่ยมีการออกโมเดลใหม่ๆ โดยเฉพาะในส่วนของ End Application ที่เป็นพวกอุปกรณ์สินค้าต่างๆเนี่ยมีการออกโมเดลใหม่ในรุ่นที่มีซอฟต์แวร์ของ AI ที่เข้าไป apply อยู่ในนั้น ซึ่งอันนี้จะ support คือ HANA เองเนี่ยถามว่าตรงๆของเขาเนี่ยมี AI เยอะไหม เขาไม่ได้มี AI ค่ะ แต่ใน part ที่เขาทำเนี่ยมันไป support ในส่วนของ End Application ที่ไปอยู่ใน AI ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เมื่อไหร่ที่ demand ตรงปลายน้ำดี HANA ก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งปีปีนี้นะคะ เราก็มองกำไรเนี่ยจะโตอยู่ 9%ค่ะ ขึ้นมาเป็น 2,200 ปีหน้ายังมองโตต่อเนื่อง cycle ของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเรามองว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้กำลังสู่ในช่วงที่เป็นขาขึ้นนะคะ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังช้าๆ รอการฟื้นตัวของกำลังซื้อของเศรษฐกิจโดยภาพรวม แล้วก็น่าจะไปเห็นตอนช่วงครึ่งปีหลังก็จะปรับตัวได้ดีขึ้นต่อเนื่องไปปีหน้า อันนี้จะเป็น cycle ปกติของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เรากำลังอยู่ในช่วงแบบต้นๆของขาขึ้นและกำลังอยู่ในทิศทางที่ดี เรากำลังจะปรับไปใช้ราคาเป้าหมายปีหน้าด้วยนะคะ แต่สำหรับราคาเป้าหมายปีนี้เนี่ยแต่ให้ไว้ 50 บาท เมื่อวานราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาก็ทำให้มีupside กว้างขึ้น และถ้าดู PE อย่างที่นิกบอกไปค่ะ ปีนี้ 17 เท่า ปีหน้า 15 เท่านะคะ ก็ถือว่าถูกที่สุดในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็เลยเอามาฝากกันตัว HANA ราคาเป้าหมาย 50 บาทค่ะ